ผ่านเห็ดแล้วก็ผ่านจัดให้แล้วมันีเนาะอยเือมันยาบขนไปมันลลไเอามันเห็นเห็เชื้อเจ้าน้ำมันคุทงคุณทงคุณทงไปมดเรียบเห็ดการไปถายสบายดีพอแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาอบส้ม สบายดยีงามคมคำทุกคนเลยหลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคนที่แรกนี่ว่าสิแรกกว่าไปหาเสื้อเบ็ดนะแล้วก็ไปหาเสื้อกลับเพราะว่าฝนตกได้ตอนห้องกินข้าวย่านะแล้วหลังจากท่านนั่นนงพักจะนิดน้อยเพรฝนฝนก็เศร้าทุกคนเลยแดดแดดออกมาเลยเดี๋ยวห้องกับสิบไปหาในผ่านพื้นผ้าห้าไปหาก้านทุกคนเลยหาเรายิ่งหาเรายิ่งช้ำคำเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวว่ามันจะมาหรือเปล่าน,นะ ขาประมาณกับบอลไล,ลไ่ไปหาเสื้อกับกับกระแลกไปหาเสื้อกับกับอันเสื้อเป็ดป่าก็อเอาเห็ดเพื้นโบราณเนี่ยตะพานพ่างก่อนอกกเลยสิพอนกิ่วก้นหนก้นห้าเดียวอยู่บ้านทุกคนเลยเก็ล็ดวังเดียวเลย เอา,หาใหม่ยังอยูย่ไกทุกคน mm. เลฮาขึ้นไปเทิงนี้นะว่าเฮาขึ้นไปแล้วฮอดพุ้นน่าจะขำเลยแค่ก็การเลาะลงมาทุกคนเลยมีแต่ไปลุ้นน้ำเดียวทุกคนเลยว่าเฮาสีพ่อสีมานไปเลยหรือนบะ่ขันโมมานไปเลยกันโอ้โหเดี๋ยวเติมหนึ่งทุนในขะ้อมือ นกกระเซลเออ่สีนกล่างโหงคนมันน่าจะมันน่าจะถูงอย่างสกอย่างนะทกคนเลยในผ่านพันย่างเขากอดเลยพันจอบเข้าไปจอบเบิ้งทุกคนเลเพราะว่านกล่างนะมันมันห็นอีหย่างมนันถึงถูทุกคนเป็นล่าจนะุตนานี นี่ก็เหาะทุกคนเล้ติ้งน้น,น,นมาเลยเขาดักเขาชอบนี่ยมันกลับก่อนคนเลยมันกลับเห็นติ้ปลายไม้ติ้งน้นใช่เดี๋ยวตามในผ่านขึ้นไปแล้วทุกคนเลยในผ่านพญางก้อนเลยใกล้จิคัมเลย สิ่งใกล้ฟาทุกคนในพานมันจอบเข้าไปเลยสี่งันหงอยตรงหน้านี้เดี๋ยวถ้าเบิ่งในพานเขาไปมันจอบมันเดี๋ยวเขาเท้าตำหนังนะ ท้องงสองบ้านยืนหน้าีนทวเลยใกล้ฟ้านะทุกคนหรือว่าสอ่าใกล้ขวางบ้านค่อยันะต่บ้านพยางเขาเลยเรียบร้อยไปถือกัน ตกเรียบร้อยแล้วกันเลยยกทุกคนเลย น đây, นเห็นเห็นกะหอแต่ว่าพอหันยิ่งทุกคน đây. เลยนกไปก่อนป่ะเดี๋ยวเดินทางทนอนให้ฝนตกเลยคำบงคำบงเลยทุกคนเลย ฝนกระตกตกลิ่นแหละเฮ้บพกจักคนบอดลักลี้นจังนคนเถวนีหมจนะักโมเลสัมีทำนะแม่มันลปนนันะแม่มันโงเตื้อหรือ,รอเออปล่าอ แม่งต้นงาไม้ตีง,าาตงนูนหมดเนาะโอเคนี่ตาผ่านไปนเห็นสัตว์ใหญ่ทุกคนเลยมันดองซื้อกงไม้ตอนนั้นไปแล้วนะรีบๆไปเลยน่าจะลงโกนเพราทุกคนเลยน่าจะน่าจะเป็นลิงโทนกินม้ากระแตทุกคนเลยแลนลงแลนลงโกนแล้วตาผ่านพไนว้าเนาะ

เดี่ยวเบิลยวมันมีเห็น,น,นเหร็หะซาเมื่อกี้นี่นะนี่นก,กนคนเลยข้าเบิง้งมันมีหามเห็นทุกคนน่าจาะบุอใช่ไหมมันมืดแต้ทุกคนเลยผ่านผ่าผนเลยผ่านเลยทุกคนเลยวอ,อ่านมาถือคักเลยมันไปหาบุ๋งเห็นยังเลยในผ่านผ่านใหม่พีดิดนะ <c oughs> มนันมันกลับมีพิดมีผ่านทุกคนเลยเดี๋ยว วันนี้เขาก็บศีหาการล้วลงทุนเลยมืดเลยนะการล้วลงก็เดี๋ยวไปลุ้นน้ำเด๋อวต่อให้ทุกคนเด๋ยว,ว่าเขาสีมานเลเ์บอลนะเรือวะเือบบมานเพลยนนะมีแต่หาการล้วลงกันดึกเต็มเลยทุกคนชอบหอที่พักเข้ากัน อย่างเฮย,อ,เยอยู่บอดคนเลยยางมาจนค้ำมาหน,น้เนี่ยยางค้ำแล้วก็มีแต่ยางการลอกกลับเลยวันนี้ <c oughs> <c oughs> รอดบอกหัวตีปินลงสมันเลยถื่อบอกนกเพียงเอ้านกเพียงเลยจ้าไปทุกคนผ่านไม้เห็ดเลยผ่านไม้เห็ดนกน้อยฮะสไตล์เดียวกับอันนั้นโอ้ยลืมเออนี่ นกนี่เห็นยิงเหเนาะนกแบบเดียวกันยิงเดือดเอาไปปั๊ฮะทั้งงายทั้งง่ายทั้งง่าทุกคนเลยบ่โอ้โหทั้หมดเลยกีเนี่ยแหละนายนกน้อยตัวนึงทุกคนเด้อนกอันนั้นน่ะคือหรือนกไปไปริ้วทุกคนเลยว่ะเฮาลงมาเฮาเลาะลงมาบ่เห็นสัตว์เยอะเลยนะทุกคนเลยเฮาก็เลยต้องเอาสัตว์น้อยว่าเพื่อที่จะลงไปเป็นอาหารเขาได้ทุกคนเลยลงไปพยายานมันบ่ได้อย่างนะ ตีกว่าจำแจ้วทุกคนเลยอ๋อฝนก็มาแล้วทุกคนเลยปักแป๊กปักแป็กมาเลยมื่อเช้าเชื่อมมาลำทางนี้บ่มื่อเช้านะ คอยยันลงเตอม่รูเหมือเสานะ่ยโล่ลงตื้เส้นนั้นปะเออรอดแลเนี่ยขเขาบอลงได้ข่เขาบอลงจนคอยเ่อกายอยู่เครื่นี่คอยคอยคอยายรอดแถวนี้ขันเขาอยู่เครนเน้อมันสีบวขึ้นมากเคร่แถวนี้

Ừ. xin đưa cốp cho bọn đẹp lòi cốp cho con này thứ năm hai thứ năm hai cho con hai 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 thằng bảo can này hình, của trao cho con này, ô tô tìm tìm cái hương thôi thun kinh เป็นฟานฟานสมิธเนาะเนาะจำจู้เช่นี้ที่เจ้เดสิบีเจโอ้บาดแล้วบาดแล้วเข้าไปเอาเลยกถได้มันถือแล้วบาดแล้วเอาเลยยอะเลยโ๋อย่ะๆยิงเขาพี่เขาไปจับไปรถมันถือแล้วบาดแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้ประมาณเลือตัวหน้านั้นนะ โบเสร็จาเอารยุบลรวบันคบไะเออเบอรตองจับหางมาเด้ตัวนเจอได้เรียบร้อยโอ้เรียบร้อยเลยตอาเล้มันเป็นนังไนะถือกระถือกระถุนนะเอาฟกเลยเนาะโอ้เก็บแต้มเรียบร้อยมาพอเขาประมาณนั้นไล่หนูคนเด โอ้นะลงข่าวหาหาคันดูยิ่งหาโลเท็นนี้หลายได้วว่ะมหอนเลยประมาณกับมาไล่กับลงมือเลยทุกคนเลยเฮดโคจีนกไล่รนกใบเลยกินเลยชุวสัมบอนจาเฮ็ดนกเลยกรเนูกจาะเดียวเลยนะไปกินเลยเลยน้ำหวานโอ้สี่เฮดเปนนั้นทุกคนเลยสี่ต่ำแต่งพอมบลินนะไอ้สวาเอาบาแต่งได้ไหมสว่าก็ได้อืมสว่าก็ได้ทุกคน ผักแพลวก็มีเนาะผักหอมบ่มีแต่ผักแพลียวอะไรผักหอมเนาะมีเยอะได้เยอะได้เยอะข้าวไม้มีบ่เฮ้ยข้าวไม้โก็ได้มีข้าวมัเออโอ้หู่จักละจักบ่แม่นประมาณเต็มอ้อล้วบ่จักแผ่นบอจักเราบอจักมาซ่าแตงนะผักแพลวก็ับมาเด้ไแปะได้เห้ยหัวจเราว่าต้องหากินประมาณเึงอ่าดูอย่าประมาณเอาถึอผักมาซ่าเลยบอจักอะไรนี่บอคือในพัดหนุกประเดี๋ยวเท่านี้เนาะ เอาศัยเอาตามน้อนตามท่ากะผ่านลงเปรียวก็ไดผ่านเอาเห็ดยังกันเหรอเกว่ามาแต่งก่อนเลยกินแ่งกินแทงเยอเห็นผ่านเห็ดแล้วแล้วก็ผ่านจัดให้แล้วมันเนาะออ่ากินไปไหนกินซัดวันนี้ซัดน้อยไปก่อนวันนี้เนาะมื่นเช้าเอาไหมมื่นเช้าไปหากินเม็ดมื่นเช้านะกินแทงก่อน โอ้ไสซิโบรานมันพุ่นเอ้เอาอันเด้อสิเอาพอฮะพอนี่นไบปลูกไดนอไดมือสาร์้นหูจตาลงเตร์่บเอไปนะิิไปจอดบอมงบอเจ้าเจอคิงคองนะคองานะงเทือบ ตายจี JI, to oui, ここ hey. ada, mm ้มะขีดเจ้าเ้ยได้มะขีดจจี้เจ้าเลยจี้นะราคาต่ำประมาณเพิ่นเอ็ดโคนกทุกคนเลยนกขนุนเส็ดเมนูนี้เว่ากินนี่นะเอ็ดโคกินเอ็ดโคเนาะพอได้กินกับอันตามแต่งทุกคนเลยโคนกสัตวตู่ทุกคนไอ้นกกันนะนกอ่ะนะ ตูไปเยอะไปด้รับพอดีกินทุกคนเลยอาหารชนิ้ทุกคนพะว่าฝนตกฝนตกล่นเด้ไปหากะมันอ้อเลือลุบมันเอาอลุบมันเฮ่ออยเห็นตัวเห็นะเบิดนะอมไม่ยายามาบุตรโไล่ยืเยืดยท้าสีาา่นอยู่บ่ ข้อเดเพสไรเห็นเลยแล้วเี่ยเนมาเขาเป็นหมานุ่งมิดยันหมาใส่ตาไาเมื่อใส่ตาเห็นไเจ้าเห็นอยู่หมรเลยทังิดเนี้ตรงโงยอนี่ึ้นไปมันเป็นงามนี่นะมันแรดแลนแลนแอ้อทางเลอะซะแรนทังท่งบิดเลยนะเห็นท้วบิดิดไม่ได้แลนน้ำยุ่อยู่นุ มันูอยู่นะ่กะมันยางเขาบกเมลื่ๆไปเอาอะไรมันมันเห็นเห็นเื่อสักนัามั็นครูคุณทมทเมันไปกระเ็นอีเธอหนึ่งหายจะไ้เห็นมันบริลักบรด็ซเสอแมวได้เยอะมากพ้ากินแต่ละก็ของพ่อของพ่อตัวง่ายอย่าง้ม่นตีประมาณยู่ประมาณนั้นแมวในยู่ประมาณทมนี่ตอนเราเห็นเงเชื่อเธอที่อง่อีเธออันเพราะเราเห็นเลยตอนนั้นแสง่หูแสงตามันน่ะ ล้างยิยาคืลับแ้วมันบลอเ่เิยากคนลับนจะเห็นเลยนนังน้องลูด้ไนมตุ๊กล่างนี่จะได้บ่ล้างได้ยังไอ๋อคือขอขาบอลใส่อวอมขโหลดอแมือาเลีกาโซโน้าจะมตกเลได้ปนมือตกปากระป๋องเลปากระป๋องโลซาแซบเวอร์ก็มอันก็ไม่เห็นงาน งานลมลมเด็กเด็กขาวเล็กมาสาวเล็กโยงงานเด็กอยู่วะมาหมดเสาดึงไว้ได้ใส่สัะขาตีกสอดพูดเด็กห่อนเอาไปมันแดามได้วะใช้ขาพไปเจ้านะจอดเลยเนาะสอดพูดโอ้ยเด็กกับเด็กซีบอีเมลสักบอบบอบบอเด็กห่อนดึงว่าแรงแรงเขาเห็นห่องห่องปั้นเขาเนั่นนะห่องปั้นเขาเฮ็ดนะมือแหนลุดเข้าไปโอ้แต่ได้แล้วนั่นนุ่งปั้นเขานะวะ เขาเคยเห็นแต่มันโกว่าแขนเสื้อเขาขางครึบทีมงานก็เยอะเลยมันจะมันโบว์หรือเนาะอ่าพูดถึงอะไรกันดีไปเดี๋ยวไปซัวเตงก่อนมาหนิอิ่มก็เป้นี่กินอิ่มซื้อก่อนโอ้กุนคนบุกคนแค่โอ้ใจหน่อยนะ cái cuộn mười mình xã mà sẽ mình. <cười> <cười> Vì cuộn hết. Một ly liều hết. Xẹp, xẹp xẹp luôn. Đây. Ừ. Thế ừ. Một ly. Một ly. Một ly. Đấy ly. không ly. Một ly. Một ฉลาดมัมึงฉลารัมึงลารเปสูตรบังแลวเนาะนี่สวางแต่งได้ไสูตรขัดนั่นะขัดสมัเอาสูตรของบังเียบเเออเียบใส่กระชับ้อาลงใมันก็มีผู้เยอะเลยนะก้บังนอก้เอบงตีเก่งอนาะเียบนีไปกินกระโดท้องปุ๊บจังั้นเลไบกแปนนะป๊บ โหรถนกเข้าีเลยรถนกของแซมหาเท่ามันนี้มีชน้ดทุกคนเลยกิดชนี้ไปก้อนนะหาเท่านะต้องหั่มากมายพี่น้องกเลอเคยืนยิ้มห้ผอะร ดาวสวแดงความรุ่มร่าดีดีแน่ทีคนไม่มามาปากวางกันเือเเาเก็บตกในยืด่มเฮ้ยความน่าไมเไวมนาเบิ้งส่งหูจักกัดีอยู่นยยยอออคือโดดเลยนะมาเร็วมาเร็วา โอ้ตเอ้าครบสูตรบ่อาหาเลยนะจัดโคยนี่นะทางนีมันบ่เปิ่นบ่เฮยปรบ่หยิบบ่เฮ้หลหาบ่อ่อนบ่หยิบมาดูหยิบบ่หยิบบ่มันสิบกดักเดเขาก็ยานด่างบ่ขาก็กินคือกันคือเก่าล่ะมันมันก็ไปรวบหมออยู่หม่องเก่าันหมองเลียวกันน่แหละตอนนี้กําลังัก่นนี่ก็เินี่เด้เ่ยบ่สามให้บ่ปนแห่ามยามแล้วปานนี้แหละสมอด้ก็ได้ไดก็ได้บ่ได้หวยปุ๋มมันเลยสล Nhỏ hood đây, đây. <laughs> là hết đấy. Bidu hôn, ah, toglah. Nhô, nhỏ hôn, yêu bidu hôn, yêu nhỏ hôn, yêu biết hôn, lên bidu hôn, yêu bidu hôn, pa bidu hôn, yêu phi hôn, yêu bidu hôn, yêu bidu hôn, yêu bidu con yêu bidu hôn, yêu bidu con ok Mau đây. <laughs> ไปลงมือมาดิจุดๆก่อนจุดไม่ม่นอง่อนมาอด่เอาเลยได้เออเอากินได้ป่ะอามาไมอามาทุกคนเลยเดี๋ยวมาไล่คนนายได้มื่อวาได้เออเป็นมานได้เปมนมามทุกคนปมาหนนายเอมืเช้าหาแนวกินไม่ทุกคนเลยมื่อวานกบ้อชีตไปเป็นวันทุกคนเลยไปไลใน่ันเขา มื่อ <is> ื่นแก่มือไหมบ่อ okay. so ื่นแก่มือไงแก่มือมือนี้ลเอาหนุกไปก่อนไกล้กลขวากันไม่ได้เมือนี้เนาะทานจานให้หูยุงไงั้นเยดจับเลยบ่แล้วอะไรแซบแซบนี่ประมาณเด้พักอยู่กินแล้ว่ซอสแตงเขานะกินไร้นึงเขาตัวเบ็ดัอแข่งขาเลยได้ดังแปลกเลยม่ไน่มันนึงเขานึงขำเลยเนาะทุกคนเ้อ

Ba lạp chóng ở nơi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  Cái chóng ở nơi lạp chóng ở ở nơi lạp chóng ở nơi lạp chóng ở nơi lạp chóng ở nơi cái chóng ở nơi lạp chóng ở สารมาละละเบองเยได้เธอได้ไปหากินไปนอนดันดวง่ไปก็จะทาหัวหอบที่สมยอจเลสภาดบๆเนาะเล็ดดอยล้บานี้อทีงานเ่ากโอไปนอนดินยพลางกินยุ่เทิงหมทุกคนเลยเากขึ้นมาหาดินยนี่ทุกคนเลยขึ้มาหาเซตหาสาวทีนุ้ยได้ทุกคนเลย ปูกเขาประมาณคร,รับลาไหลกระโท่หาแอนโท่แอนผู้สาวโอ้ทุกคนเลยประมาณโท่หาเมฆเลยทุกคนเลยผ่านน้อยผ่านบุญเมื่อกันนา่าจะกี้หอนเมฆเลยว่ยอมนอนอยู่ท่ำ่อดีทุกคนเดีย re, ขึ้นมาหาลิ้นน้ำมูกยึดถึงไปนะเอาเพระาะว่ามื่อนนี้ก็เห่าไปหาหายิ่งกระเพาะแตได้มากินทุกคนเลย re. กินแร้งนะกรบโบมันสัตว์พ่ออึดท,ทุกคนเลย re. พอได้อยู่ได้กินเดี๋ยวมือ้อเช้าจะบ,บ้ากันไหมต่อยทุกคนเลย re. ดีมื้อเช้านี้เขาบอกไล่เพื้นเสื้อกแลับได้พร้อมเห็นได้กัื้ออื่นนี่เท่านั้นกนาร,ร,ราากข,าขั้นเ้าบมไปหาลับเชาก็ห้าคือสิบหาเสือเบ็ดทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้กับสีฟ้าจะมีก่อนทุกคนเลยก่อนอื่นก็ขอพบกับเจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามแล้วการเข้ามาเป็นเป็นกำลังใจให้นะพอกันในคลิปต่อไปสบายดี